อ่า มันระเบิดหลายรอบแล้วเนาะครับ อืมเป็นตะครับสบายครับโอ้เหตุงานหมดมือบ่เมื่อยเด้นี่
เออ
แอร์ก็เย็นเย็นบ่ครับแอร์นี่
เย็น
ตอนนี้อุณหภูมิบ่ทันได้เนาะ
เพิ่งเปิด
นี่ครับ อ่าประมาณนี้ครับโอ้ ใหญ่ครับ มาแล้วครับริปเปอร์ครับริปเปอร์ระเบิดดินดานครับ นี่ครับ ระบบยังสั่นอยู่เลยครับ อ่า ขั้นเบริ่มเลยครับ โอ้ผ่านก็ย่างหนักอ่ะ ว่าจะลองอยู่ไหมครับลองได้บ่นี่
ลองได้ลองได้
อ๋อขอลองนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวให้เบิร์ดก่อนอ่า
อ่าเดี๋ยวเราจะลองกันนะครับนี่ เออบ่เคยขึ้นขั้นใหญ่ยักเทียครับพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้เบาะหนุ่มมากเลยครับ
อ่าตัวนี้ก็
เราต้องเหยียบคาดแม่นบ่ครับ
อ่าเหยียบคาสตาร์ทเคียงกัน
อ๋อ ปิดกุญแจปกตินะครับ
อ่า เหยียบเบรกให้นั่ง ไหนมันเสียตัวว่าง
เอาแล้วบ่ว่างบ่นี่โล่หรือเปล่าครับ
เดี๋ยวเบิ่งแป๊บนึง ซีโอกับปิดแล้ว เบิ่งแป๊บนึง
นี่ระบบมัน สตาร์ทบ่ติดครับ
แป๊บนึง
เราต้องลองของใหญ่ครับเคยขับแต่ รุ่นน้อย
โอ้ไปลง เดี๋ยวแป๊บนึงมาผมลง
เกียร์ว่างบ่
เบิ่งผมลงให้ พอเราเปิดยังไงในห้องเนี่ยเดี๋ยวผม
แล้วปิดวิดีโอยังครับ
เราจะปิดแล้วนะ
ครับสตาร์ทบ่ติด
โอ้นี่เด้
เออผมก็ว่าตัวนั้นแหละบ่ว่าง
อ่า
อ่า อ่าเจอแล้วครับนี่เกียร์นี่บ่ว่างครับ
อ่า เออ
เหยียบคลัตช์เหยียบเบรกสตาร์ท
โอเค
อ่าโอเค
ตัวนี้ high low
อ่าใส่โล่เฮา
อ่า ครับเกียร์บวกลบ บวกหนึ่งบวกสองตัวนี้ shuttle
ยกผาน ยกผานเท่าไหร่ครับ
ยกขานตัวนี้ ผันหน้าตัวนี้ นี่ผันหน้า
ยกผานหลังครับ
ผันตัวนี้ครับผม
โอ้ผานหลังใส่ระบบนี่วะครับเนี่ย
อ่าตัวนี้แหละ ผมมา shuttle
อ่า shuttle นี่ก็คือเดินหน้าถอยหลัง
อ่าครับผมโอเคถอยหลังก่อนเข้าถอยหลังตั้งลำเลยหมุนเลย อ่าหมุนไปตั้งลำเลย นั่นเลย
อันนี้เขาสามารถกดบวกลบได้เลยแม่นบ่ครับ
อ่าบอกได้เลยว่าต้องเหยียบคลัตช์ว่าต้องเหยียบคันเร่งเลยว่าต้องว่าต้องเหยียบเลย
แม่นบ่
อ่า
อันนี้บ่ต้องเหยียบคาดเลยบ่
แมน
ว้า อ๋อ
อ่าแต่เบิ่งหมูนำเด้อตัวบน ก็สิถอยนี่ โอเค
มาถอยพ้นบ่ล่ะ
เออฟอน
เอาเกียร์คือใส่ง่ายแท้
ง่าย shuttle มันเป็นแบบอ่าไฮดรอลิกสั่งเกียร์ โอเคพ้นแล้ว
โอ้ขั้นบักใหญ่เลยครับ
อ๋อ
พอเลยบ่ครับ
เบรก พี่นา
โอ้นิ่มอ่ะ ครับไปลองนี่เลยได้บ่ครับนี่
ครับผมอาถอยให้ตรงก่อนจะไป โอเค
โอ้เกียร์
เกียร์นี่ low สี่ส่วนมากเขาจะใส่ low สอง low สาม
อ๋อลดลงอีกกันนะครับ
อ่าโอเค มันจะสิเหมาะสมรอบเขาล็อกไว้ให้ละพันเจ็ดแปดสิบ
โอเคครับ
อ่า
ขานี่เขาลงเล่นบ่
โอเคลองสุดเลย
พี ที โอ พี ที โอ ตรงไหนครับ
พี่โดตัวนี้ยกขึ้นแล้วก็หมุนไปยกขึ้นอ่านั่นแหละหมุนยกขึ้นแล้วก็หมุน หมุนไปทั้งหมด ยกขึ้นอ่า
มันบ่ยกถ้าต้องยกผ่านก่อนบ่
อ่าเอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อนอ่า อุ้ย
อ๋อ
กำแล้ว มีแห้ง
มันลวง
อ่าน่ะมันเฮ็ดงานแล้ว
อ๋อ โอ้ พี ที โอ
โอเค ไป
เอาคอยเอาลงเนาะ
เทิร์น ไปเลยไปท่านี้ ไม่ต้องเหยียบเลยคันเร่งมันเขาล็อกไว้ให้
อ๋อบ่เหยียบเลยเห็นบ่ครับ
อืม
อ่านี่ครับระบบไปนี่ พวงมาลัยกับบ่ได้แล่นไปไสดอกครับเฮาแล่นช้าๆ
อืม มันบ่สุดคือบ่ว่างให้สุด
อ่าเฮาบ่อยาก
ดันมา
บ่อยากให้หนักรถครับ <laughs> ลองเบิ่งซื่อๆ
นั่นแหละ
ที่จริงเอาลงเลิกอีกก็ได้แม่นบ่ครับโอ
แมน เอาลงสุด้เลย
โอ้เอาลงสุดเลย
อ่า
โอ้หมุดบักอย่างคักเลยครับพี่น้อง
เพราะว่ามันระเบิดไปหลายรอบแล้ว
อ่ามันระเบิดหลายรอบแล้วครับ จักว่าจักรอบแล้วบุครับนี่อยู่นี่
สามรอบแล้ว
นี่ครับปื้อระบบมัน นี่ มิดเลยครับมิดเลย
ตัวนี้ก็เกินหาสิบในนอนเกินเลย
โอ้เอายกขึ้นจักหน่อยครับเดือตัวรถ
อ่า
อ่า มันระเบิดหลายรอบแล้วเนาะครับ อืมเป็นตะครับสบายครับโอ้เหตุงานหมดมือบ่เมื่อยเด้นี่
เออ
แอร์ก็เย็นเย็นบ่ครับแอร์นี่
เย็น
ตอนนี้อุณหภูมิบ่ทันได้เนาะ
เพิ่งเปิด
นี่ครับ อ่าประมาณนี้ครับโอ้ ใหญ่ครับ
เปิดวิทยุให้
เอาเปิดวิทยุโอ้ไม่ต้องเปิดครับไม่ต้องเปิด <laughs> เดี๋ยวเพลงมันสิดัง
โอเค นั่นแหละลองใส่ให้เบิ่งก็ได้ตอนกลับรถ
ให้เขาจังได
พักไปขนาด
อ๋อเขาแต่อุ้ยนี่นี่
พักไปหรอพักเหยียบเบรกให้รถสนิทเด้อ นั่นแหละ
อ๋อ
บวกลบมาเลยไปทางนี้เกียร์ นั่นแหละ
นะครับ ขับคันใหญ่แล้วครับ
เอาเบรกพร้อมเบรกพร้อม
เอาขับคันใหญ่แล้ว
ไปอีกห้อยหนึ่งเอินห้อยนั่นก็ได้
โอ้ แน่นอนครับ
อ่า
ทำลายห้อยครับ
เป็นมือแต่ละกลุ่มนะ นั่นแหละ มานี่ห้อยนี่ได้ นั่นแหละเดี๋ยวระเบิดไม้ด้วยทีนี้ตัวนี้ต้องโล่แล้วนะให้คือที่เอาไปอยู่ล่ะ
แม่นเหรอครับ
เออ
อาต้องโล่
เออพอ
นี่ เอโล่เขาก็ ดึงมาโล่ครับแล้วก็
ดึงมาอีกแต่นั้นยังมีหนอนอยู่ โอเค
ไปครับ เขาต้อง
ไปเลย
เอาวางตรงนี้ก่อน
อ๋อ
รถแลนก่อนค่อยเอาลง อ่า
ไม่ได้เปิดวิดีโอดิ
โอเคครับ
ไปเลย จะเหยียบได้กับว่าไฟดอกคันเร่งมันล็อกไว้ให้
แม่นวะโอ้มีล็อกไว้อีก
เออล็อกคันเร่งล็อกรอบมันจะจะได้มาตรฐาน ล็อกไว้พันพันแปดพันเจ็ดแปดสิบ
ถ้าเกิดแบบว่าเฮาระเบิดหมองใหม่ๆเลยนี่
เอ่อการลง
มันมันไปบ่ครับเฮาต้องระเบิดบ่ต้องลงสุดก่อนเนาะ
ไปอยู่เออบ่ต้องลงโสดตอนแรกๆให้มันด้านหลาย
บ่ซั่นมันจะบ่ซั่นมันสิหนักรถเนาะ
อ่า
ถ้ามันลงแห้งลากบ่ไปเลยเด้นี่
ริปเปอร์มันสิหักก่อนตัวนี้มันจะมีน็อตเห็นว่ามันหอยโตก็แก๊กก็แก๊กน็อตเบอร์สิบเจ็ดตัวหนึ่งทำไมมันแข็งแห้งอ่ะ
อ๋อ ครับ
มันสิหัก
อืม
บริษัทมันก็จะมีดาบเนี่ยตัวนี้มันสิซอยยกอุปกรณ์หนีอัตโนมัติ
อ๋อมีระบบยกหนีอัตโนมัติ
เออ
โอ้ระบบดีครับ อ่าครับนี่ละได้ครับแล้ว
เดี๋ยวไปสถานีต่อไปก็สิได้ครับอีกแต่ว่าเป็นโต๊ะตัวหมุนมาซะ
อ๋อครับ ครับผม
แต่ว่าลอยสามหาคือกัน
อ๋อนี่ครับได้มีวาสนาได้ครับร้อยสามหาอะไรจังได้สิมีเงินซื้อเนาะนี่เนาะ นี่ครับโอ้ขั้นบอกไงเลยครับ อ่า
โอเค
ผมก็ นี่รถรถไถหน่อยครับ
เอออยู่บ้านเฮามันก็น้อยแล้ว โอเค
ประมาณนี้ครับ
ระวังงู ตั้งเครื่องเลยพ่อเบา
อ่ะถอยก่อนหน่อยนึง
เออ
โอเคครับ เดี๋ยวผมลง
โอเค
โอเคครับ ขอบคุณครับผม
ครับผม
อ่าขอบคุณครับ
เอ ครับผม
<laughs>
แข้งหรือเปล่า
อ่า ได้ลองแล้วครับ